ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2563 นะคะ เป็นดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักจะเป็นในเรื่องของคนโสด แล้วก็คนที่มีครอบครัวนะคะ เราจะแยกเป็น2เซกเนาะตรงนี้ไพ่ได้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะการดูดวงตรงนี้เป็นแบบ general reading นะคะ หรือเป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินหรือไปยึดติดใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นแค่แนวทางเนาะอยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามมันอาจจะเกิดกับเราหรือไม่เกิดกับเราก็ได้ อย่าไปซีเรียสให้ดูเพื่อแบบเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วรู้สึกว่าเครียดให้สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องมารับฟังหรือมาใส่ใจในสิ่งที่พูดแล้วมันอาจจะไม่ตรงโฉลกหรือตรงจริตกับเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยนะจะมีเสียงดังรบกวนมั่งนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะอาจจะมีทั้งเสียงรถทั้งเสียงคนนะคะ ก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ในเรื่องของการงานถ้าคนที่ทำงานองค์กรทำงานบริษัทเป็นลูกจ้างห้างร้านต่างๆนะคะ เดือนนี้นะคะ ถือว่าตัวของคุณเองนะมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการแข่งขันอะไรกันหรือเปล่า บางคนอาจจะมีการแบบทดสอบฝีมือความรู้ในองค์กรนะคะ คุณสามารถผ่านไปได้นะ ถึงแม้มันจะยากลำบากแค่ไหนนะคะ เนี่ยคุณก็สามารถผ่านไปได้ในเรื่องของการวัดความรู้หรือการทดสอบเรื่องของงานนะ คุณอาจจะอึดอัดใจในเรื่องของที่ทำงาน มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเองอาจจะโดนเอาเปรียบหรือเปล่านะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจจะโดนเอาเปรียบ โดนในเรื่องของการใส่ร้าย โดนในเรื่องของการนินทาทั้งที่ตัวของเราเองอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่พูดนะ คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจในเรื่องของการทำงานนะเดือนนี้นะคะ สภาพแวดล้อมของคุณอ่ะ มันเหมือนว่าคุณไม่อยากจะไปทำงานเลย คุณเบื่อ คุณเหนื่อยนะ คุณอยากจะเก็บตัวเงียบๆ คุณไม่อยากจะสื่อสารกับใคร คุณมองว่าทุกคนน่ะอาจจะ ไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้มันอยู่ที่ว่า ตัวของเราเองเราก็ทำของเราให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนคนอื่นเขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่เขานะ ตรงนี้นะ เราไม่ต้องไปใส่ใจหรอก ให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ ตรงนี้มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะคะ ทุกๆเรื่องเนาะ เจ้านายเห็นผลงานนะ เหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่คุณทำผ่านมาแล้วอะนะคะ มันทำให้องค์กรของเขานะก้าวหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ทำให้เรื่องของงานก็เพิ่มขึ้น แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้น การติดต่อสื่อสารก็เพิ่มมากขึ้นนะ ถือว่างานราบรื่นราบเรียบ ถ้าเกิดว่าคนที่รอบรรจุงานก็จะได้บรรจุงาน รอผ่านงานก็ได้ผ่านงานเนาะ มีการที่แบบว่าประเมินผลงานนะคะ อาจจะอึดอัดใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่เดือนนี้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวสักพักคุณก็จะ ผ่อนคลายไปเองเนาะสำหรับคนที่ทำงานในเรื่องของข้าราชการวงการศิกากีนะเดือนนี้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะบางทีอาจจะเราคิดอีกแบบนึงเสนอข้อมูลอีกแบบนึงอีกคนนึงอาจจะไม่เห็นด้วยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าไงอ่ะ ขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกบางทีอาจจะทำอะไรประชดประชันเราก็ได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้คุณนิ่งไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะคะเพราะว่าเราอาจจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ปวดประสาทเปล่าๆนะคะมันเป็นแค่สงครามประสาทนะให้เขาทำให้เขาประชดไปเถอะเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำได้แค่แบบแค่อยู่บริเวณแค่ตรงนี้แหละนะคะแต่กับข้างนอกอะไรเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วให้คุณมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่ของคุณดีกว่าจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานนะถ้าไม่ไปทำงานอีกต่างจังหวัดหรือที่หนึ่งคุณก็จะย้ายโต๊ะหรือย้ายสถานที่อาจจะได้ไปช่วยงานราชการแบบตามหน่วยงานที่เขาแบบขาดหรือเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องเอกสารสัญญานะเดือนนี้ให้ระวังดีๆนะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเซ็นสัญญาในการเซ็นค้ำประกันเดือนนี้ไม่เหมาะนะคะถ้าคุณเลี่ยงได้ให้คุณเลี่ยงนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเลี่ยงไม่ได้มันจริงๆมันสุดๆแล้วอ่ะให้คุณแบบต้องหาพยานและหลักฐานข้อมูลให้มันพร้อมก่อนที่คุณจะเซ็นเนาะทุกอย่างนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือมีกิจการของตัวเองนะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าค้าขายออนไลน์ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็เขาเรียกว่ามีลูกค้าทั้งขาประจำทั้งขาจรเลยนะไม่ว่าจะขายเครื่อง ประทินผิวอาหารเสริมอาหารผิวหรือเสื้อผ้านะคะของสวยๆงามของสตรีนะเดือนนี้ถือว่าโอเคนะเป็นการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วจะมีลูกค้าที่แบบว่าใช้แล้วบอกต่อกันนะคะในเรื่องผลิตภัณฑ์ของเรามันตอบโจทย์นะคะก็ให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะกำลังจะสำเร็จแล้วในสิ่งที่เราคาดหวังไว้และถ้าคนที่มีหน้าร้านล่ะหน้าร้านของตัวเองอะไรที่ขายดีบอกไว้เลยว่าชากาแฟขายดีมากน้ำชากาแฟแล้วก็อาหารพวกเป็นอาหารตามสั่งหรืออาหารจานเดียวหรือจะเป็นในเรื่องของพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ขายดีนะตรงนี้นะคะสามารถที่จะแบบว่าทำให้คุณแบบยิ้มได้เลยแหละเจ้าของกิจการนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะการเงินนะคะเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคุณจะหมดไปในเรื่องของการซ่อมแซมยานพาหนะหมดไปในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของต้อนรับสมาชิกใหม่เช่นบางคนอาจจะมีการคลอดบุตรนะคะหรือมีในเรื่องของการรับขวัญหลานมีในเรื่องของการงานแต่งงานเลี้ยงต่างๆน่าจะหมดไปกับสิ่งนี้นะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่แบบว่าเกินเหตุเกินผลเช่นคุณอาจจะอยากจะจองบ้านจองที่อยู่อาศัยแต่เดือนนี้ยังไม่เหมาะนะให้ดูไปก่อนมันอาจจะทำให้คุณแบบฉุกละหุกก็ได้นะคะเดือนนี้การเงินเนาะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะอย่าเพิ่งไปลงทุนใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ธุรกิจของคุณกำลังไปได้ดีแต่คุณก็ควรจะเว้นช่วงไปอาจจะเป็นสักช่วง มิถุนากรกฎาอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้ตรงนี้ตอนนี้ก็ลองดูไปพักๆก่อนว่าธุรกิจมันตอบโจทย์ไหมแล้วก็ดูในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนว่าคนที่จะมาทำกับเราอ่ะเขาโอเคไหมสนิทสนมกับเรามากแค่ไหนนะคะแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะคะของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ การเงินถือว่าหมุนไปได้แหละแต่มันจะอึดอัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เขาเรียกว่าเดือนชนเดือนได้เลยนะคะตรงนี้ต่อมามาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะเดือนนี้นะดูเหมือนว่าตัวของคุณเองนะจะมีการต้อนรับสมาชิกใหม่ถ้าคนที่แบบตั้งครรภ์นะคะก็จะมีการคลอดบุตรหรือคนที่รอคอยการที่จะมีบุตรก็จะมีบุตรนะสำหรับคนที่มีครอบครัวถือว่าครอบครัวสุขสันต์นะครอบครัวดูแลกันดีแล้วก็เป็นโซเมทที่ดีต่อกันเหมือนกับว่า ความรักของคุณมันโอเคมันราบรื่นนะคะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วคนโสดล่ะคนโสดเป็นยังไงมั่งคนโสดนะคะ เดือนนี้ยังไม่อยากจะเปิดใจนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณเจอในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าหรือเปล่าเจอคนแทงข้างหลังเจอในเรื่องของอุปสรรคในการสื่อสารบางทีอะรักกับคนทางไกลคุณอาจจะเคยรักเด็กก็ได้นะหรือคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะมาทำให้คุณหวั่นไหวนะช่วงที่ผ่านมานะคนที่เกิดวันจันทร์รู้สึกว่า คุณชอบเขามากคุณหลงเขามากนะคะตอนนี้นะคิดถึงเขาไม่กล้าเปิดใจรับคนใหม่มีคนใหม่เข้ามานะเป็นคนอยู่ในเครื่องแบบแต่คุณก็ไม่กล้าเปิดใจนะคุณก็คุยได้แต่ยังไม่จริงใจนะสำหรับคนโสดวันจันทร์นะยังอยู่กับตัวเองและอยู่กับงานบอกว่าสวยและรวยอยู่ได้เสมอนะคะสำหรับคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจนคุยกันมาสักระยะหนึ่งสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงคุณกำลังวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคุณมองว่าตัวของเขาเองอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่าเขาอาจจะมีใครอยู่หรือเปล่านะคะตอนนี้ทำให้คุณวิตกกังวลทำให้คุณเครียดนะทำให้แบบความรู้สึกที่ เรามอบให้เขาหัวใจดวงน้อยๆของเราเห็นไหมอยู่ข้างๆเนี่ยมันเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์หรือเปล่าแต่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้รู้สึกดีกับคุณนะเขาชอบคุณนะคะเนี่ยเขาอยากมอบความรักให้กับคุณแต่เพียงแต่ว่าตัวของคนคนนี้อาจจะยังไม่กล้าเผยสถานะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจ ในเรื่องของการที่จะ ให้ ความรักกับคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้คุณแบบดูดีๆนะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาแทรกก็ได้นะตอนนี้นะคะ นะคะดูดีๆนิดนึงนะแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะถ้าเกิดว่าเขาอ่ะ เคยมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตเห็นไหมคะว่าเขามองอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณเป็นโซเมทกับเขานะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่สถานะไม่ชัดเจนบอกไว้เลยว่าคุณเตรียมตัวเลยนะว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์โดยการที่ ทำให้คุณแบบตกใจก็ได้ว่าขอคุณเป็นแฟนจากที่เราคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่า ยังไม่มีสถานะเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเดือนนี้อาจจะเจอสถานะที่แบบ เหมือนที่คุณรอคอยมานะคะตรงนี้นะคะ นะคะ เรื่องสุขภาพนะสุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์นะให้ระวังในเรื่องของการปวดคอบ่าไหล่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ การบาดเจ็บจากการเดินทางเช่นเดินสะดุด หกล้มอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้หมดเลยนะคะตรงนี้เป็นไปได้หมดเลยนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของของร้อนนะคะของมีคมนะคะอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะการเสริมบุญนะคะเสริมดวงนะคุณสามารถทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์นะตามจำนวนที่เรามีกำลังศรัทธาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเล็กน้อย 10-20 บาทหรืออาจจะซื้อปลาในตลาดไปปล่อยอะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้ตามกำลังศรัทธาของเรานะคะมันจะทำให้เรื่องของการงานและการเงินของคุณน่ะมันพุ่งแล้วก็ราบรื่นนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายบางทีบางเหตุการณ์มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้บางคนอาจจะคิดว่าการงานของเรามันแย่มันอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดนะคะมันยังไม่เกิดเหตุการณ์นะคะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เช่นเราคิดว่าเอ๊ะ หัวหน้าจะชอบเราไหมเนาะเขาอาจจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่มีอะไรเรื่องความรักเหมือนกันเอ๊ะเขาจะรักเราไหมเนาะเขาอาจจะมีคนอื่นอย่าเพิ่งไปคิดตอนนี้ให้เราคิดบวกอะไรก็ตามที่มันเป็นบวกมันก็จะทำให้แรงดึงดูดจักรวาลนะคะเข้ามาหาคุณในสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะอย่าท้อทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดนะคะพยายามที่จะปรับตัวเนาะตามท่าตามความเหมาะสมแล้วก็นำไกด์ไลน์ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงต้องขออภัยนะบางทีอาจจะมีเสียงดังรบกวนนะคะยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะแล้วก็อยากจะฝากบอกว่า ทุกคนนะมันมีอุปสรรคถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็ไม่เกิดการเรียนรู้ถ้าไม่มีการเรียนรู้มันก็จะไม่มีในเรื่องของประสบการณ์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณที่มันหนักหนาสาหัสนั่นแหละค่ะเป็นการทดสอบว่าตัวของคุณเองจะอยู่กับตัวของคุณได้ไหมอยู่กับปัจจุบันนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณฟุ้งเมื่อไหร่นะคะไม่ต้องห่วงค่ะตรงนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างกระเจิงหมดเลยเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ